ทรงนำที่มาจากพระองค์นะคะวันนี้ขอเชิญพี่น้องที่จะเข้าร่วม นมัสการพระองค์ในวันนี้ขอเชิญพี่น้องทุกคนนะคะวันนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ ก่อนอื่นเราจะมาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าก่อนนะคะวันนี้ขอพระเจ้าที่จะ ทรงนำและ อวยพรเราในทุกสิ่งทุกอย่างในการที่พี่น้องเราทุกคนที่จะร่วมรับใช้พระเจ้าในวันนี้ขอพระเจ้าทรงนำฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะวันนี้ลูกอธิษฐานขอการทรงนำในการ พี่น้องเราทุกคนลูกของพระองค์ทุกคนที่จะร่วมใจกันอธิษฐานสรรเสริญพระองค์ถวายเกียรติแก่พระองค์วันนี้ขอพระเจ้าโปรดเมตตาที่จะทรงนำเรา ให้ร่วมใจกันที่จะ ดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์เพื่อเป็นการถวายเกียรติกับพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะได้รับเกียรติขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพและสักการะขอให้พระองค์เป็นที่สรรเสริญไปทุกแห่งหนตำบลเป็น พระพรไปยังผู้คนมากมายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะวันนี้ลูกอธิษฐาน ขอการอวยพรขอการทรงนำในการที่จะ ร่วมจิตร่วมใจกันที่จะถวายเกียรติแก่พระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าที่จะทรงนำให้เราทุกคนจะร่วมกันถวายเกียรติแก่พระองค์ขอให้พระเจ้าได้รับพระพรได้รับเกียรติในการสรรเสริญถวายและนมัสการพระองค์ในวันนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าโปรดเมตตานำพาชีวิตของเราทุกคนที่จะมีใจถวายเกียรติแก่พระองค์ในวันนี้ฮาเลลูยาลูกขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้พี่ประสงค์มาแล้วขอเชิญพี่ประสงค์ออกมาร่วมด้วยนะคะวันนี้ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้า <laughs> ไม่เคยมาสายนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้า โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นพระราชาเหนือพระราชาเป็นเทพเหนือศักดิเทพทั้งหลายทั้งปวงพระองค์ทรงเป็นจอมราชาจอมเจ้านายโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นอัลฟาเป็นโอเมก้าพระองค์ทรงเป็นเบื้อง
อ๋อมีเตรียมชื่อเพลงไว้ให้แล้ว
ต้นและเบื้องปลายพระองค์ทรงเป็นปฐมและอวสานฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้พระองค์เจ้าข้าถ้าผู้ใดชำระเสื้อผ้าของตนผู้นั้นก็
โอเคเชิญนั่งเลย
มีส่วนร่วมในแผ่นดินของพระองค์ในเช้านี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่ขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตของเราทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ที่มีใจที่มีภาระใจและที่หัวใจที่จะเข้ามาหาพระองค์แสวงหาพระองค์ให้เราทั้งหลายได้อยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงสถิตและทรงนำในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนในย่างเท้าของเราในเช้านี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากข้ออธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยาอธิษฐานต่อมา อธิษฐานเผื่อ ชีวิตและกำลังของเราที่เข้ามาหาพระเจ้า6วันผ่านมาที่เราได้ทำงานแต่ในเช้านี้ที่เราเข้ามาหาพระเจ้าก็ขอพระองค์ทรงนำในชีวิตของเราประทานกำลังเรี่ยวแรงในชีวิตของเราทุกๆคนสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระองค์ทรงนำพาชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ผู้ที่กระหายหาพระองค์แสวงหาพระองค์ก็ขอพระองค์ทรงเมตตานำพาในชีวิตของเราขอให้สุขภาพร่างกายของเรานี้พระองค์เจ้าข้าที่เป็นวิหารของพระองค์นี้ให้ชีวิตของเรานี้จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และขอพระองค์ทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราและขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือช่วยกู้เราให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เข้ามาหาพระเจ้านี้ที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงรักษาเยียวยาพระองค์เจ้าข้าในร่างกายของเราพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เจ็บป่วยก็ขอพระองค์ทรงรักษาพระบิดาเจ้าข้าและผู้ที่แบกภาระหนักก็ขอพระองค์ทรงเอาแอกนั้นออกไปพระองค์เจ้าข้าและรับแอกของพระองค์และเดินกับพระองค์และได้มองดูพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงรับเอาแอกของเราออกจากบ่าของเราและเรา ปัญหาภาระทุกสิ่งที่เรามีเราขอฝากไว้กับพระองค์มอบให้กับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าได้เดินกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและปลดปล่อยชีวิตของเราและพี่น้องของเราที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตเขาเอาให้หัวใจของเขา ขอพระเจ้าทรงเร้าใจเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้ที่เขาจะกระตือรือร้นพระองค์เจ้าข้าให้เขาที่จะแสวงหาพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและเขาที่จะวางปัญหาวางภาระวางทุกสิ่งที่เขามีพระบิดาเจ้าข้าไว้ก่อนแล้วให้เขามาหาพระเจ้าเพื่อเขาจะได้รับการช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยเขาออกมาพระบิดาเจ้าข้านำพาเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้มาถึงคริสตจักรของพระองค์ในวันนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะก็ขอพระองค์ทรงนำพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เขาที่เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์พระบิดาเจ้ามาด้วยความถ่อมใจและมาด้วยความยำเกรงเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าผู้ที่แสวงหาพระองค์แสวงหาแผ่นดินแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์นั้นทุกสิ่งที่พระองค์มีทุกสิ่งและทั้งปวงที่พระองค์ทรงมีนั้นจะเป็นของผู้ที่เชื่อและวางใจและผู้ที่ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากพ่อพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรา ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วยเถิดเพราะว่าคริสตจักรนี้ก็ตั้งมานานแล้วแต่ขอให้มีผู้คนที่จะเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าเพื่อเราทั้งหลายที่เข้ามานั้นพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะได้รับความรอดที่เขาจะได้รับบัพติศมาที่เขาจะได้บังเกิดใหม่ในแผ่นดินของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าลูกอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของพระองค์เป็นคริสตจักรที่พระองค์ทรงเจิมและตั้งไว้นี้พระบิดาเจ้าข้าขอให้เป็นคริสตจักรแห่งพระพรขอให้เป็นคริสตจักรแหล่งพระพรและขอให้เป็นคริสตจักรที่พระพรจะเต็มล้นในคริสตจักรแห่งนี้พระบิดาเจ้าข้าขอให้มีผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าที่จะเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอให้ลูกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้ลูกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและการมหัศจรรย์เกิดขึ้นในคริสตจักรแห่งนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้มีผู้คนมากมายพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นครูเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นข้าราชการเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนพระองค์เจ้าข้าพ่อค้าแม่ขายพระองค์เจ้าข้านักธุรกิจพระองค์เจ้าข้าให้เขาที่จะเข้ามาหาพระองค์ในคริสตจักรแห่งนี้ขอการทรงนำด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอการขับเคลื่อนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าและทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เป็นผู้เชื่อพระองค์เจ้าข้าและได้เดินติดตามกับพระองค์นั้นขอให้เราทั้งหลายที่จะเป็นกระบอกเสียงพระองค์เจ้าข้าที่เราจะกล้าประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูที่เราจะไปไหนมาไหนที่เราจะบอกเขาว่าเราคือลูกของพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวพระองค์เจ้าข้ากับขนบธรรมเนียมหรือประเพณีใดๆที่เขาทำอยู่แต่เราจะกล้าประกาศแล้วก็บอกเขาว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับของสิ่งนั้นเพื่อให้คนที่เขาอยู่รอบข้างนั้นเขาจะได้เห็นว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เขาจะเป็นยุทโธปกรณ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพร ญาติพี่น้องของเขาพระองค์เจ้าข้าที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าและในชุมชนที่เขาอยู่บ้านเรือนที่เขาอยู่ขอพระเจ้าทรงเอาเขานั้นไปวางไว้ที่ใดพระองค์เจ้าข้าแม้แสงตะเกียงริบหรี่พระองค์จะไม่ดับขอให้ครอบครัวและครัวเรือนของพี่น้องของเราที่อยู่ที่นี่ที่พระองค์ทรงเอาเราไปวางไว้นั้นที่เราจะเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนบ้านของเราให้กับคนรอบข้างของเราพระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอความรักขอความเมตตาขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในเช้านี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้ความรักของลูกนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นดังความรักของพระเยซูเป็นดังความรักของพระเจ้าที่ได้รักเราที่ได้เลือกเราและที่ได้เรียกเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะแบ่งปันความรักของเรานั้นออกไปสู่ชุมชนที่เราอยู่พระองค์เจ้าข้าให้เขาได้เห็นแสงสว่างของพระเจ้า ของพระเยซูผ่านชีวิตและครอบครัวของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคริสตจักรของพระองค์ไว้ในหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าพี่น้อง ต่อมาเราจะอธิษฐานเผื่อชีวิตของเราที่เราจะยอมกับพระเจ้าและขอพระเจ้าทรง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราที่เราจะยอมจริงๆที่เราจะไม่ยอมแค่ปากเพราะผู้ที่ รับด้วยปากนั้นมันจะรอดแต่ปากพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เราทั้งหลายที่จะรับด้วยปากและก็เชื่อด้วยใจแล้วก็ทุกสิ่งให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอฝากมอบพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและเราทุกคนที่เข้ามานี้ก็ขอให้เป็นเครื่องหอมที่จะบูชาและมอบถวายแด่พระองค์นั้นก็ขอให้เป็นเครื่องหอมที่พระองค์ทรงพอพระทัยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าในชีวิตของเราชีวิตและจิตวิญญาณที่เป็นๆของเราที่เราได้เข้ามาหาพระองค์มอบให้กับพระองค์นั้นเรามาด้วยความถ่อมใจพระบิดาเจ้าข้าเรามาด้วยความยำเกรงพระเจ้าและเรามาเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราและเรียกเรานั้นก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาในชีวิตของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เราจะยอมกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสำรวจดูจิตใจภายในและท่าทีและการกระทำของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ถ้าสิ่งใดที่ได้ยังไม่ได้มาจากพระองค์ก็ขอพระองค์ทรงเตือนเขาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงพบปะกับเขาเป็นการส่วนตัวพระบิดาเจ้าข้าสิ่งใดที่มาจากมารสิ่งใดที่มาจากพระเจ้า สิ่งใดที่มาจากความมืดนั้นไม่ใช่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งแสงสว่างเป็นพระบิดาแห่งแสงสว่างพระบิดาเจ้าข้าและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงไม่เคยมุสาพระบิดาเจ้าข้าแต่การโกหกการพูดปดการหลอกลวงนั้นเป็นลูกของมารพระบิดาเจ้าข้าขออย่าให้เราคนใดคนหนึ่งพระองค์เจ้าข้าที่จะหลงออกจากทางของพระองค์ที่จะถูกมารมันหลอกลวงที่มารมันจะนำอวัยวะของเราไปใช้พระบิดาเจ้าข้าแต่ขอให้ร่างกายของเราปากของเรามือของเราที่เป็นของที่ จะถวายแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะไม่ไปรับใช้มารแต่เราจะรับใช้พระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงสำรวจดูหัวใจของพี่น้องทุกคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าถ้าคนใดคนหนึ่งยังทำผิดบาปอยู่ก็ขอให้เขาที่จะยอมกับพระเจ้ายอมให้พระองค์ทรงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายพร้อมพระบิดาเจ้าข้าที่จะเดินกับพระองค์และยอมให้พระองค์ทรงตีสอนพระบิดาเจ้าเพื่อเราจะเป็นลูกที่รักของพระองค์และเราจะเป็นลูกที่ไม่ดื้อต่อพระองค์และเราจะไม่ขาดพระพรที่มาจากพระเจ้าและทุกสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้นั้นจะเป็นของเราทุกคนผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าแม้ว่าการดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันทุกย่างเท้าทุกก้าวเดินและทุกการกระทำขอพระองค์ทรงอยู่ด้วยพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เราทั้งหลายที่จะวางใจในพระเจ้าที่เราจะไม่พึ่งพาความสามารถสติปัญญาหรือกำลังของเราแต่ให้เราวางใจในพระเจ้าถ้าทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นั้นมันจะเกิดผลพระบิดาเจ้าข้าและทุกสิ่งจะราบรื่นพระบิดาเจ้าข้าถ้าสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าก็ขอให้ผ่านไปด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าถ้าแม้จอบใดพระองค์เจ้าข้าที่จะไม่เป็นจอบของลูกๆทั้งหลายที่เชื่อและพระองค์นั้นก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยพระองค์เจ้าข้าให้ผ่านพ้นไปเลยพระองค์เจ้าข้าแต่ถ้าพระพรของพระองค์ที่เราจะได้มานั้นจะได้มาแบบพระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมไว้แล้วลูกจะไม่กระวนกระวายในเรื่องใดพระบิดาเจ้าข้าแต่ลูกจะวางใจในพระเจ้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบชีวิตทุกคนพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่และแต่รวมทั้งตัวของข้าพเจ้าเองพระบิดาเจ้าข้ายอมกับพระองค์เพื่อเราจะไม่ขัดสนสิ่งใดพระบิดาเจ้าข้าเพื่อพระพรนั้นจะมาถึงเราทุกๆคนแต่ขอให้เราทั้งหลายที่เชื่อและวางใจในพระองค์และอยู่ด้วยความชื่นชมยินดีฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อ ประเทศไทยของเรา ขอพระเจ้าทรงนำประเทศไทยให้เราที่ได้ฐานเผื่อเป็นพิเศษเพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นทุกวันนี้ที่เราได้มองไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็น มนุษย์ทุกคน ที่เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้านั้นณทุกวันนี้เรามองมีแต่เรื่องที่แบบเลวร้ายมากแต่ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่เหนือประเทศไทยและอวยพรประเทศไทยด้วยเถิดสาธุการแด่พระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประเทศไทยด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นประเทศที่พระเจ้าทรงอยู่ด้วยขอให้เป็นประเทศที่พระเจ้าทรงอวยพระพรพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงควบคุมสถานการณ์ทุกสถานการณ์และขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่เหนือประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นการบริหารพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็น ผู้นำพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะเปลี่ยนแปลงระบบพระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นระบบพระองค์เจ้าข้าที่มาจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพระองค์เจ้าข้าหน่วยงานใดพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่ขอให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมีความสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะ บริหารประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าให้ไปในทิศทางที่ดีพระองค์เจ้าข้าให้ประชากรพระองค์เจ้าข้าคนไทยที่จะไม่อดอยากที่จะไม่ขัดสนพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรด้วยเถิดพระองค์เจ้าที่เขาจะไม่รักแต่คนของเขาที่เขาจะไม่เอื้ออำนวยพระองค์เจ้าข้าให้กับกลุ่มของเขาพระองค์เจ้าข้าแต่เขาจะเอื้ออำนวยให้กับประชากรและคนไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นรากหญ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่เหนือประเทศไทยอยู่เหนือคนไทย พระบิดาเจ้าข้าและพระขอพระองค์ทรงอยู่เหนือ ประชากรนี้พระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวพระองค์เจ้าข้าขอให้เขาพระองค์เจ้าข้าทุกคนที่เป็นคนไทยนั้นจะมีแต่ความรักความแบ่งปันความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พระองค์เจ้าข้าเมื่อมองดูในแต่ละวันนี้มีแต่เหตุการณ์ที่ร้ายๆพระองค์เจ้าข้าเขาเกลียดกันเขาเกลียดชังกันพระองค์เจ้าข้า ลักฆ่าทำลายพระองค์เจ้าข้าทุกสิ่งเป็นเรื่องที่โหดร้ายและทารุณพระองค์เจ้าข้าเพราะลูกรู้ว่าความบาปมันครบถ้วนแล้วพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระองค์ทรงลงมาเถิดพระองค์เจ้าข้าอยู่เหนือประเทศไทยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศไทยขับเคลื่อนอยู่กับทุกหน่วยงานทุกหมู่เหล่าพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าอวยพรอยู่เหนือประเทศไทยให้คนไทยได้จะได้เห็นความรักที่มาจากพระเจ้าและให้เราได้รับความรอดด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสเตียนพระองค์เจ้าข้าที่อยู่ในประเทศไทยนี้พระองค์เจ้าข้า ยังไม่ กี่เปอร์เซ็นต์พระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเขาทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะเป็นกระบอกเสียงและเป็นผู้ที่จะนำข่าวประเสริฐนั้นไปหาพี่น้องในคนไทยที่เขาจะได้รับรู้เรื่องพระองค์เจ้าข้าและเขาจะได้กลับใจใหม่พระองค์เจ้าข้าให้ชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าที่ การเข็นฆ่าพระองค์เจ้าข้าการทารุณกันพระองค์เจ้าข้าการเกลียดชังกันนั้นพระองค์เจ้าข้าจะได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของพระองค์และเราจะมีแต่ความรักซึ่งกันและกันพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคนไทยและประเทศไทยไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อไปอธิษฐานเผื่อการนมัสการพระเจ้าและการที่เราจะฟังพระคำของพระองค์และไม่ว่าจะเป็นการนมัสการพระองค์ในการสรรเสริญพระเจ้านี้ก็ขอพระองค์ทรงนำและทรงสถิตสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ลูกขออธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าข้าการนมัสการพระเจ้าที่เราจะยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรานั้นพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราที่เราจะยกปากของเรายกมือของเราเพื่อนมัสการพระเจ้าเพียงองค์เดียวของเราที่เราจะยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเจิมพี่น้องทุกๆคนพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะร้องเพลงนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเรานั้นพระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็น นักร้องพระองค์เจ้าข้ามือกลองมือเบสมือกีตาร์พระองค์เจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรถ้าสิ่งใดที่พระองค์เจ้าข้ายังขาดเหลืออยู่ก็ขอพระองค์ทรงเติมเต็ ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้ทุกสิ่งพระองค์เจ้าข้าที่จะสมบูรณ์และบริบูรณ์เพื่อคริสตจักรแห่งนี้จะได้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าและในทุกเช้าพระองค์เจ้าข้าทุกวันอาทิตย์วันบริสุทธิ์วันสะบาโตที่เราทำกิจกรรมร่วมกันเราจะทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ในแผนการของพระองค์ โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและไม่ว่าจะเป็นการฟังพระวจนะคำของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าก็ขอพระองค์ทรงอาสถิตอยู่กับเราพระองค์เจ้าข้าอวยพรเราพระองค์เจ้าข้าเปิดหูตาใจเราพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นผู้ ฟังพระองค์เจ้าข้าหรือว่าจะเป็นผู้ที่ตัดผ่านในเสียงของพระองค์ที่สถิตอยู่กับเขานะพระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นเสียงที่มาจากพระเจ้าในผู้นำของเราผู้ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่นั้นให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะมีชีวิตพระองค์เจ้าข้าที่ให้เราทั้งหลายที่จะอยู่ในทางของพระองค์ด้วยพระคำของพระองค์ด้วยพระวจนะคำของพระองค์เพื่อจิตวิญญาณของเราจะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเพื่อพระคำของพระองค์นั้นจะได้เป็นยุทโธปกรณ์ของเราที่เราจะเอาไปต่อสู้กับพยามารพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระคำของพระองค์ที่จะเข้าไปในหัวใจของเราจิตใจของเราและจิตวิญญาณของเราและขอให้จิตใจของเราจิตวิญญาณของเรานั้นที่จะ เป็นดินดีพระองค์เจ้าข้าเมื่อพระคำของพระองค์ตกเข้าไปนั้นที่เราจะเกิดผลร้อยเท่าพันเท่าพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะมีเพื่อเราจะได้ไม่ขาดพระพรที่มาจากพระองค์แต่เราจะมีแต่ความชื่นชมยินดีเมื่อเราเข้ามาเราก็เต้นโลดนมัสการพระองค์เมื่อเรากลับออกไปเราจะแบกพระพรของเราไปด้วยความยินดีพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ที่พระองค์ทรงนำขอบคุณที่พระองค์ทรงสถิตและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราขอบคุณที่เรายังมีกันและกันขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ทุกกรณีอธิษฐานฝากมอบและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา